ทุกๆ คนน่าจะเคยเจอปัญหาตัวนี้เวลาเราทำงานในตัวโปรแกรม Adobe Illustrator อ่ะ อันเนี้ยผมโหลดไฟล์งานมาเป็นไฟล์เวกเตอร์ใช่ป่ะ เนี่ย แต่มันจะมีโลโก้ที่แบบแยกแบบเนี้ยเยอะมาก สมมุติเราอยากได้โลโก้ทุกอันแบบเนี้ยแยกเป็นไฟล์ของใครของมัน เป็นภาพ PNG เป็นภาพ JPEG หรือจะเป็นไฟล์ PDF แบบที่เราอยากได้อะเราทำยังไง ไม่ว่าจะเป็นไฟล์เวกเตอร์ เป็นไฟล์รูป เป็นไฟล์ Photoshop ไฟล์อะไรเราสามารถแยกไฟล์ได้หมด ปกติบางคนต้อง Copy แล้วก็ไปเปิดหน้าใหม่ เพื่อเอาไปวางแล้วก็ Export ใช่ไหมวันนี้เราไม่ต้องทำอย่างนั้นแล้วนะ ง่ายๆนะ ทีเดียวเสร็จเลย โอเค เดี๋ยวผมจะลองแยกให้ดู อย่างเช่นผมอยากได้โลโก้เนี่ยแถวบนทั้งหมดเลย ผมจะ Export โลโก้แถวบนหมดเนี่ยมันแยกกันอยู่แบบนี้ ให้เพื่อนๆไปที่เมนู Windows นะ แล้วหา Asset Export นะ ตัวนี้ เนี่ยเราจะได้หน้าต่างแบบเนี้ยขึ้นมาแล้ว เราก็ลากไอ้ตัวที่เราเลือกไว้เมื่อกี้เข้าไปเลย ตัวไหนที่เราเลือกมันจะเป็นกรอบสีฟ้าแบบนี้ ถ้าเราอยากเลือกทุกอันก็คือกดคลิกอันแรกแล้วก็กด Shift ค้างแล้วกดอันสุดท้ายนะ จะเป็นกรอบสีฟ้าขึ้นมาแบบนี้ เนี่ยด้านล่างเราสามารถตั้งค่าได้ อย่างเช่นเราตั้งค่าเป็นสเกลขนาดไหนก็ได้ มันจะมีให้เลือก หนึ่งเอ็กซ์ สองเอ็กซ์ สี่เอ็กซ์ ก็คือไอตัว x อ่ะมันจะอ้างอิงจากขนาดงานที่เราเปิดอยู่ตอนนี้ หรือเราจะกำหนดเองก็ได้ อย่างเช่น เราจะกำหนดความกว้างความสูง หรือใส่ resolution ก็ได้ อ่ะเดี๋ยวผมลองใส่สเกลเป็น สี่เอ็กซ์ ก่อน format เนี่ย ตรงเนี้ยจะเห็นแล้วว่าเราเลือกได้เป็น PNG เป็น JPEG เนี่ย เป็น SVG เป็น PDF เป็นตัวเว็บ เนี่ยได้เหมือนกัน อ่ะ คราวนี้เดี๋ยวผมยกตัวอย่างอีกอันหนึ่งก็คือเราสามารถเซฟทีเดียวเป็น PNG เป็น JPEG เป็น PDF ได้แบบทีเดียวเลย ก็คือกด add scale ตรงนี้ อ่ะ จากนั้นเดี๋ยวผมลองใส่อันเนี้ยเป็นตรง resolution แล้วกัน ผมจะลองใส่ ผมใส่เป็น ร้อยยี่สิบ ppi ตรง format ตรงเนี้ยผมเอาเป็น JPEG แล้วผมลองกด export คราวนี้มันจะถามว่าเราจะ export งานไปที่โฟลเดอร์ไหน อ่ะ สมมุติผมเอาเป็นโฟลเดอร์ตัวนี้ แล้วผมกดเลือกโฟลเดอร์เลย อ่ะแล้วเราไปดูโฟลเดอร์ที่เรา export งานเมื่อกี้กัน เนี่ยโฟลเดอร์เมื่อกี้ที่เรา export ไว้ ก็จะมีโฟลเดอร์ สี่เอ็กซ์ กับโฟลเดอร์ ร้อยยี่สิบ ppi ก็คือตัวนี้ที่เราเซฟเป็น สี่เอ็กซ์ กับ ร้อยยี่สิบ ppi เนี่ย มัน export แยกให้เราแล้ว แล้วลองเข้าไปดูงานด้านในเห็นไหมแค่นี้เองเราก็จะได้รูปเป็นที่เรา export ไปแล้ว โดยที่เราไม่ต้องไปเซฟงานแยกเลยนะ จะได้ทั้งตัว PNG แล้วก็ JPEG แยกกันให้แบบนี้เลย อ่ะคราวนี้ผมลองเซฟตัวรูปอันเนี้ยผมลองลากอันเนี้ยเข้ามาเหมือนกัน ลากเข้าไปแล้ว export เลย กด export อ่ะผมกดเลือกโฟลเดอร์ไปเลย อ่ะ เนี่ยคราวนี้มันจะเข้ามาอยู่ในโฟลเดอร์นี้แล้วเซฟมาเมื่อกี้ เนี่ยเราไม่ต้องไปทำงานเซฟรูป Export แยกออกไปแล้วนะทำแบบเนี้ยง่ายๆนะ ไม่ว่าเราจะมีรูปเยอะแค่ไหนเนี่ย เราทำแค่เนี้ยคลิกเดียวเสร็จ จะกี่อันก็ทำแค่นี้ แล้วก็กด Export แค่นี้นะ ง่ายๆนะ ลองทำดู